หลังการเปิดตัวของแบรนด์ ZEEKR อย่างเป็นทางการในประเทศไทย และได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วสำหรับเจ้า ZEEKR X Urban เอส ยู วี ในครั้งนี้ทีมขับซ่าของเราได้เดินทางมายังประเทศฮ่องกง เพื่อร่วมงานเปิดตัว World Premiere All New ZEEKR ศูนย์ศูนย์เก้า ในเวอร์ชั่นพวงมาลัยขวาครั้งแรกของโลก หลังจาก ZEEKR ศูนย์ศูนย์เก้า ที่ได้เปิดตัวแนะนำครั้งแรก และนี่จะเป็นอีกครั้งที่ All New ZEEKR ศูนย์ศูนย์เก้า จะมาเซ็ตมาตรฐานใหม่ของรถ Premium MPV เพราะมีการปรับในหลาย ๆ ส่วนด้วยกัน มีการออกแบบที่รองรับจำนวนที่นั่งแบบ สี่ ที่นั่ง หก ที่นั่ง รวมถึง เจ็ด ที่นั่ง จากรูปโฉมภายนอกอาจจะไม่เห็นถึงจุดที่มีการปรับเปลี่ยนมากนัก แต่เรื่องของฟังก์ชันภายใน เริ่มต้นในรุ่น สี่ ที่นั่งใหม่ล่าสุดที่ทางฝั่งจีนเรียกว่ารุ่น Glory แต่แบบสากลจะเรียกรุ่นนี้ว่า Grand มีการออกแบบส่วนของ trim วัสดุภายในรวมถึงเซ็ตชุดอุปกรณ์ที่เน้นการใช้งานในระดับ Ultra Luxury นอกจากนั้นในฝั่งของรุ่น หก ที่นั่งและ เจ็ด ที่นั่งที่เป็นพวงมาลัยซ้ายสำหรับจำหน่ายในประเทศจีน ก็มีการเปิดตัวที่นี่เช่นกัน โดย All New ZEEKR ศูนย์ศูนย์เก้า ที่เป็นรุ่น World Premiere พวงมาลัยขวา ก็มีทางเลือกเป็นแบบ หก ที่นั่งและ เจ็ด ที่นั่งด้วย โดยราคาเปิดตัวที่ฮ่องกงเริ่มต้นจำหน่ายที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ฮ่องกง หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามล้านห้าแสนบาท โดยไฮไลท์ของ All New ZEEKR ศูนย์ศูนย์เก้า อยู่ที่ขนาดมิติตัวรถที่มีความยาวรวม ห้าจุดสองหนึ่งเจ็ด เมตร ช่วงระยะฐานล้อที่ยาวถึง สามพันสองร้อยห้า มิลลิเมตร โดยไฮไลท์เทคโนโลยีที่เปิดใน All New ZEEKR ศูนย์ศูนย์เก้า ในครั้งนี้ก็อยู่ที่แบตเตอรี่แพ็คใหม่ที่มีความจุ หนึ่งร้อยสิบหก กิโลวัตต์อาว ที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบ แปดร้อย โวลต์ รองรับการชาร์จแบบ ห้า ซี ที่สามารถชาร์จด้วยความเร็วสูง ใช้เวลาเพียง สิบ นาที รองรับระยะทางไกลสูงสุด ห้าร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Dual Motor All Wheel Drive แต่ชุดมอเตอร์ไฟฟ้าใหม่แบบ Silicon Carbide ที่พร้อมให้อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายในเวลา สามจุดเก้า วินาที กับเซ็ตช่วงล่างใหม่ที่เป็นถุงลมปรับ Active แบบ Magnalite ที่ใช้ไฮดรอลิกปรับควบคู่กับชุดวาล์วและการควบคุมแบบไฟฟ้า จากภายนอกตัวรถในส่วนของกระจังทางด้านหน้าที่ดีไซน์เหมือนปิดทึบ แต่ประกอบด้วยดวงไฟของ แอล อี ดี ถึง หนึ่ง ร้อยห้าสิบสี่ ดวง แยกเซตซ้ายขวามาพร้อมชุดไฟหน้าแบบ Daytime Running Light การออกแบบดีไซน์มุมลาดของกระจกบังลมหน้าและเสา A-pillar ที่แยกเป็น สอง คาน ด้วยเหล็ก High Tensile Steel หรือเหล็กกล้าความแข็งแรงสูง พร้อมการออกแบบดีไซน์ให้มีตำแหน่งของชุดเซ็นเซอร์กล้องและ LiDAR อยู่บนหลังคารถ ส่วนไฟท้าย แอล อี ดี เป็นเส้นคาดยาวตลอดตัวรถ ด้วยจำนวนหลอดที่มากถึง สี่ร้อยสอง ดวง พร้อมอักษร ZEEKR ที่ส่วนกลาง ส่วนภายในห้องโดยสารที่มีให้เลือกทั้งแบบ สี่ ที่นั่ง หก ที่นั่ง และ เจ็ด ที่นั่ง ในรูปแบบของ หก และ เจ็ด ที่นั่งก็จะหุ้มด้วยวัสดุหนัง Nappa พร้อมชุดสวิตช์ควบคุมแบบ smart bar ขนาด สามจุดสี่ นิ้ว นอกจากนั้นในส่วนของคอนโซลกลางทางด้านหน้า ยังมีชุดตู้เย็นขนาด แปดจุดหก ลิตร ที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ลบหกองศาไปจนถึงอุณหภูมิอุ่นๆ ระดับ ห้าสิบ องศา ภายในห้องโดยสารมาพร้อมกับหลังคาแบบ Panoramic Roof ขนาดใหญ่ สอง ตอน พร้อมเซ็ตเครื่องเสียง Yamaha ลำโพง สามสิบ ตำแหน่ง ในระบบ Infotainment คราวนี้ All New ZEEKR ศูนย์ศูนย์เก้า ตั้งใจจัดเต็มด้วยชิป Falcon แปดสองเก้าห้า ถึง สอง ตัว แสดงผลผ่านเซตหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบห้าจุดศูนย์ห้า นิ้ว ความละเอียดระดับ สองจุด ห้า เค พร้อมเบาะที่นั่งแถวที่ สอง ในสไตล์ First Class Airline Seats หนัง Soft Nappa ที่ควบคุมด้วยฟังก์ชันโหมดไฟฟ้า ที่สามารถปรับเซตทุกฟังก์ชันรวมกันในสวิตช์เดียวและ memory ไว้ได้ เซตหน้าจอแถวที่ สอง เป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วด้วยความละเอียดระดับ สาม เค พร้อม Refresh Rate มาพร้อมกับชุดเครื่องเสียง Yamaha ที่ให้ระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ซึ่งสเปคของในรุ่นพวงมาลัยขวานี้จะเป็นรูปแบบของ Global Model ที่รองรับนอกจากภาษาจีนแล้วก็ยังรองรับภาษาอังกฤษ รวมถึงภาษาไทยอีกด้วย พร้อมกับหน้าจอ เอ อาร์ เอช ยู ดี ขนาด สามสิบห้าจุดเก้าห้า นิ้ว เพื่อให้ชิปเซตนี้สามารถทำงานร่วมกับ Infotainment และ เอ ดี เอ เอส ในการควบคุมผ่าน เอ ไอ ใหม่ ที่ชื่อว่า อี วา ให้สามารถควบคุมและสั่งการได้อย่างอิสระทั้ง สาม ตำแหน่งภายในห้องโดยสาร เอาละครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูคันหนึ่งที่มีการปรับนะครับ ในตัวรุ่นที่เป็นแบบ สี่ ที่นั่งนะครับ ซึ่งเจ้ารุ่นแกรนเนี้ยก็เพิ่งมีการเปิดตัวไปเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมาที่ปักกิ่งออโต้โชว์ที่ได้ไปมาอุปกรณ์ชุดหน้าจอ แล้วก็การ control ส่วนของตำแหน่งชุดพวงมาลัยรวมถึงการควบคุมต่างๆ อันนี้เนี่ยในตำแหน่งของตัวผู้ขับขี่นะครับ เซตจอกลางเขาบอกว่ามันสามารถที่จะนี่ครับ ZEEKR เอ ไอ เซตของตัวชุดหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ โอ แอล อี ดี นะครับ ถ้าเทียบไซส์แล้วเนี่ยเจ้าความคมชัดเนี้ยเท่ากับ iPhone สิบห้า Pro ไฮไลท์คงจะอยู่ที่นี่ครับ เซตของตัวชุดเบาะทางด้านหลังนะครับ ภายในของตัวชุดเครื่องเสียงเนี่ยก็จะเป็น เครื่องเสียง Yamaha ซึ่งมีลำโพงทั้งหมด สามสิบ ตำแหน่งครับ ถ้าเกิดเป็นสเปคของตัวรุ่นนี้เนี่ยไฮไลท์น่าจะอยู่ที่ตัวชุดของเบาะหลังมากกว่านะครับ ตัวชุดภายในแล้วก็ตำแหน่งในการปรับที่นั่งเนี่ยแผงนะครับในการควบคุมที่เป็นตัวปรับแบบคริสตัลนะครับ สามารถปรับผ่านสวิตช์แล้วก็สั่งเป็น เอ ไอ ได้นะนี่อันนี้จะเป็นชุดจอกลางที่ control ทั้งหมด pain point ของคนที่ใช้ MPV แล้วเดินทางไกลแล้วบอกว่ารถเบนซินหรือรถไฮบริดเท่านั้นมันถึงจะเดินทางได้ไกล คันนี้จอด สิบ นาทีเท่าเติมน้ำมัน แล้วก็ไปได้ ห้าร้อย กิโลถ้าเกิดเป็นตัว Luxury MPV เราจะเห็นกลุ่มระดับราคาที่มันสูงขึ้นไปถึงประมาณ เจ็ด ล้านบาทคนก็ยังซื้อ ห้าถึงเจ็ด ล้านบาท แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าสามารถที่ตอบโจทย์ความต้องการของคนกลุ่มนั้นได้ แต่ว่าระดับราคาเข้าถึงได้ง่ายมากกว่า ซี อี โอ เลยบอกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือกลุ่มลูกค้าที่เดิมเคยใช้ Luxury MPV หรือว่ากลุ่มที่เป็นรถแบบ Ultra Luxury ซีดาน แต่ว่าอยากได้คันใหญ่สบายมากกว่าเดิม ก็กลายเป็นคันนี้มาตอบโจทย์ โดยสเปคของ All New ZEEKR ศูนย์ศูนย์เก้า พวงมาลัยขวาที่เปิดตัวในฮ่องกงนี้ ก็คาดว่าจะเป็นเวอร์ชั่นเดียวกับที่จะส่งมาขายในประเทศไทย ซึ่งจะเป็นระบบสถาปัตย์ไฟฟ้าแบบ สี่ร้อย โวลต์ พร้อมเซ็ตมอเตอร์คู่ที่มีกำลังรวม หกร้อยสาม แรงม้า หกร้อยเก้าสิบสาม นิวตันเมตร ที่ให้อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ภายในเวลา สี่จุดหก วินาที กับความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบลิเธียมนิกเกิล ternary ของ ซี เอ ที แอล ขนาด หนึ่งร้อยสิบหก กิโลวัตต์อาวรองรับ ดี ซี ชาร์จความแรงสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ จาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สามสิบ นาที โดยจะสามารถวิ่งได้ทางไกลถึง ห้าร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ดี พี ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ในส่วนของระบบความปลอดภัย เอ ดัส รอบคันของ All New ZEEKR ศูนย์ศูนย์เก้า จะใช้กล้องที่มีความละเอียดระดับ แปด ล้านพิกเซลถึง เจ็ด ตัว ทำงานควบคู่กับกล้องความละเอียด สอง ล้านพิกเซลอีก สี่ ตัว และ Ultrasonic สิบสอง ตัว พร้อม LiDAR Sensor เพื่อให้ตัวรถรองรับ Autonomous Version เกินกว่า สองจุดห้า ขึ้นไป สามารถทำงานร่วมกับระบบ Adaptive Cruise Control ระบบเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาตัวรถให้อยู่ในช่องทาง ระบบจดจำและอ่านป้ายจราจร และระบบช่วยเตือนตัวรถที่อยู่ในมุมอับสายตา ทั้งในมุมขณะขับขี่ และในช่วงเวลาที่ถอยออกจากช่องจอด และหลังจากที่แบรนด์ ZEEKR มีการเปิดตัวให้ Pre-Booking ในรุ่น ศูนย์ศูนย์เก้า นี้ มียอดผู้สนใจจองในไทยแล้วมากกว่า เจ็ดร้อย คัน และสำหรับสเปคประเทศไทยก็พร้อมที่จะเปิดตัว เปิดราคา และส่งมอบล็อตแรกเร็วๆนี้